ไปถ่ายไง
ก็แค่หมุนอะ
อ้าว
แค่รองเท้ามันทำผิดได้ ไม่ไหวพี่ไม่ไหว ไม่ได้ใส่ ได้อยู่นะเมื่อกี้ทั้งมือทั้งคู่เลย อย่างน้อยอย่างน้อยได้บอลกลางสนามเรายังไปออกได้จะเสียจะอะไรก็แบบเก็บบอลไม่ได้แล้วอ่ะ กูเล่นยากไปใช่ปะล่ะ ก็เข้าใจกูไม่ได้ไม่โทษทีมโทษตัวเองอยู่แค่แบบ กูไม่กล้าแทงแทงไปเลยจังหวะที่พวกมึงวิ่งไงกูกลัวกูตายไม่ตรงไอ้เหี้ย
แทงกูเหนื่อยเรียกเก็บบอลมาให้กูเหรอ
ก็จริงอ่ะกูไม่เถียงเขาว่ากูผิด
เที่ยวเป็นเที่ยวอะไรกับมันจังหวะวะ
มันไม่กล้าเล่นจากบอลแล้วมันลากมันพยายามมาสวยมัน พวกพี่ยักษ์เหมือนกูเว้ยจะเล่นได้ไอ้เหี้ยกูบอกอยู่
ไอ้เหี้ยอะไรตีเป็นแต่แบตเลย
มันทรงได้อยู่เหี้ยแต่บอลนิ่งกว่าพวกเราเยอะเลยสัตว์
ไม่ขอโทษน้องหน่อยวะ
อ่ะ
เขาผิดแต่มึงขอโทษเขา
เออดีแล้วดีแล้ว
เออ
เหี้ยขอโทษเขาก่อนเขาเจ็บที่หายกูเลย
พวกอะไรไอ้พี่ยักษ์เหมือนกูควาย
อย่าให้มันมีเรื่องเลยเผื่อเขาไม่พอใจอะไรแบบนี้รู้
ไม่ไม่มีนี่เขาที่ใส่ดีไม่มีอะไร
เออเปล่า
เหี้ยกูทำเขาหัวแตกแล้วรอบ เขาเตะบอลอัดหน้ากู
ก็แล้วเขาก็โดดฟันบอกให้นอนหนักมีคลิปอะที่นี่ยังไม่ที่นี่ยังไม่โกรธเขาเลยไอ้สัตว์แต่ทำคำว่าหัวร้อนเลยนะ
ร้อน
โอ้เจ็บเหี้ย
มาดิกูใส่
ไม่ต้องเสือก
ใส่
ไม่ต้องเสือก มึงก็เห็นอยู่ความมันโค้งจริงนั่นแหละ
กูก็ออกเลยเหี้ย
แล้วมันก็
ลูกนั้นลูกนึงมึงมีเวลาตั้งเป็นนาทีเลยสัตว์
ตัดตอนตอนทีพ่อมึงอะ
เหี้ยเห็นเวลาซ้อมนี่ลูกโลกไม่งสุดห้องเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเข้ากูปะล่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยพอกูทำได้บอกกูกูพอกูล่วงมึงด่ากูคือเหี้ยอะไร
ไม่ก็มันไม่ได้ไอสัตว์ก็เขาไม่เข้าแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มันก็จังหวะเขาอยู่ได้แล้วใช่ปะล่ะ
เหี้ยมัน
กูก็ไม่ได้ให้เครดิตตัวเองซะหน่อย
ไม่ยังไม่ ไม่ยังไม่ทันแฮนเลย
กูก็ไม่ได้บอกว่ากูยิงดีแต่กูบอกว่ารองเท้ามันช่วยโค้งจริง
เดียว
เหี้ย
เหี้ยคนจะยิงโค้งก็
มึงก็เห็นอยู่ว่ากูไม่เคยยิงโค้ง เฮ้ยไอ้สัตว์ซื้อเป็นหมื่นไอ้สัตว์
เพื่อนมึงยิงโค้งปกติอะแต่ไม่เข้า ปกติก็ยิงโค้งอยู่แล้วเพื่อนไม่เคยเห็นยิงอย่างอื่นเลยนอกจากโค้ง แปรก็ไม่ทำ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ควายกูไปให้มึงสวยๆมึงก็ไม่เอาไอ้ควาย
มันวิ่งไม่ทัน
แล้วแล้วมึงแปลสวยไหม
ไอ้เหี้ยมึงแกจะรู้ช่องมาอย่าง
มึงจะให้ เครดิตกูเริ่มมันสวยไรควาย
อยากกับกูเป็นเมสซี่เลยไอ้เหี้ย
เอากูไว้ใจมึงไง
มึงดูเรื่องของตัวดิของมึงว่ากูยังไม่ทำของตัวเลยไม่แทงเลยไอ้สัตว์ ตอนบอกตัวน่ะไม่แทง
กินแล้ว
เอาไม่กูกลัวกูนึกว่ามึงจะฉี่ออกมาไม่นึกว่ามึงจะวิ่งตรงกูก็แปลให้มึงถูกช่องมึงก็เข้าใจกูมึงได้ไม่ทันไอ้สัตว์ก็ถูกปะล่ะไอ้เหี้ย เราแค่เบสิกไม่แน่นครับแต่เราเก่งแล้วครับเราพรสวรรค์ครับ
เมื่อไหร่จะไป บอกอ่ะ ไม่ได้บอกแกว่า
อ่ะ
อยู่ไม่ได้มาใส่แค่แป๊บเดียวดำแล้วเอาไอ้ควายสีผู้ชายอย่างนี้แหละ
ไอ้นุ่น เคลียร์แทนกูหน่อยดิกูอยากไปทำอย่างอื่น
เอาละ
จะไปดูบุหรี่
ฮะ
จะไปดูบุหรี่
เอามาเหรอ แป๊บเดียวนะไอ้สัตว์เดี๋ยว
กูหาแม่งไม่พลาดเราโดนเลยแล้วไอ้เหี้ย ที่อะไรของแม่เลย แล้วแล้วได้แล้วได้ไอ้ควายฝึกมาตั้งนาน
เอา นึกถึงเลยว่าไอ้คนเคลียร์ เขา ยอด คืออะไรวะมึงเป็นนักกีฬาเหรอ เสื้ออันนี้คือเสื้ออะไรเสื้อนักกีฬาตีแบดเหรอ เคยแข่งของมหาลัยจีนเลยเหรอ คืออะไรวะมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ นักกีฬานะ
เข้าใจโค้งนะตอนคุยมา
อะไรนะ
เข้าใจโค้งนะตอนที่คุยมา
เออ แบบว่าต้องหาจังหวะ เพื่อนมันก็เป๊ะเปี้ยอย่างแบบว่า มันไม่ค่อยให้ อ่านาเดียวนาเดียว เยียบมีอย่างคมเลยหรอแต่ว่ากูไม่มีจังหวะ
มาสี่ตัวเลยก็ได้
สารเขาไม่อยู่หลังก็ได้
มึงใจกูก็สี่ค่ะ เดี๋ยวกูไปเล่นเนี่ย
หลังมือคนวัดเก่ง
ไม่เป็นไรกูไม่เยี่ยมบล็อก
ไหวแล้วเพื่อน
ไหนเปล่าไม่ได้ทางเลย
หอบแหกข้างสนามเลย
ใส่ ใส่ยืดแล้วอ่ะใส่ดีป่ะ ไม่วันนี้ค่ะ แต่ว่านะ หนักไปหน่อยกูใส่สภาพนี้ นี่ไอ้แค่นี้มันอะไรที่เรา ไอ้ที่เท้า นะ
มันใส่มันใส่อยู่ครั้งเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
เราจะเราเราเราแกมาเกิด
สลาม
ไม่ใช่เป็นสลามนะเป็นสลาม
อ๋อ
ไม่ใช่หัวฟ้า
ไม่รู้ละ
โอ้ย
ก็พระเอกอย่างพระเอกอย่างโหดอะไอ้เหี้ย คนนั้นก็ มี เวทผนึกมารอะ
ใช่ป่ะเพื่อน
ฉันจะฆ่าแกได้
ใช่ป่ะเพื่อน
ฉันจะฆ่าแกได้นะไอ้ลูกกระจอก
อาจจะไม่ยอมมาทำเมตตาชีวิตแกเลยเว้ย
คนบ้า
ไอ้ยามาเราที่มึงจะต้องรักคนที่ดีตาย
ไอ้เหี้ย ชื่ออาณาเขตชื่ออาณาเขตพระเอกชื่อเวทผนึกมาร
อะไรบอกชื่ออะไรผิดหรอ
ชื่อเวทผนึกมาร แม่
เหี้ยชื่อเรื่องไอ้เหี้ย
<laughs> จะแพ้ใครอ่ะ
เออเหี้ย
อาณาเขตเวทผนึกมาร อะไรพระผู้เมตตาเหี้ยอะไรไม่รู้อะโกงไป
ไปเหี้ยอะไรยังไม่ตายยังไม่ถึงโลกเลย
ก็เขาบอกว่าก็ก็มึงปกติอาณาเขตมันจะเล็กๆใช่ป่ะแบบกลมๆอะนะแต่ของพระเอกเป็นสถานีโตเกียว
สถานีอะไร
สถานีรถไฟฟ้าโตเกียว
เป็นว่าเขาดีเลยนี่คือกูรักกูที่สุดแล้ว
ก็กลาง
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่กูอาทิตย์กูตายในตอนเดียว
พระเอกก็บอก
แม่งตาย
พระเอกก็บอกมันกลางอาณาเขตแล้วก็เดินเล่นเดินเล่นในอาณาเขตได้เหี้ยบ้า เราไม่โกงไหม ไอ้เหี้ยบูล็อกตอนล่าสุดพระเอกเป็นตัวประกอบไปแล้ว
กูมองไม่เห็นตอบตอนแรก
เจอไอ้เหี้ยลินลากของ
กว่ากว่าจะไม่ไม่ได้ตัวไกลกูนะจะลอง
ไม่มันมันชอบ
ก็กูล็อกมันรู้สึกว่าตัวละครดีอ่ะ
ไม่มัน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 ชอบเป็นชอบเป็นตัวประกอบแป๊บหนึ่งอะแล้วเดี๋ยว
แล้วก็จะแบบของที่ต่อได้นะ
เออแล้วเดี๋ยวพอแม่งแบบรู้สึกว่าแม่งกากใช่ไหมแม่งก็ดาวแล้ว
แล้วก็จะพัฒนาการตัวเองไปตอนแข่ง
เออแล้วมันก็จะฉันอะต้องยิงแบบไม่จำ
แล้วก็ไปเรื่อง แบบที่เรื่องเรื่องมาไป ใส่มาชีวิตตัวเอง
ไม่ซื้อพีเดเตอร์สีฟ้าวะกูบอกให้ซื้อ เอฟ ห้าสิบ
ทีแรกทีแรกไม่เอาไปเออก็ก็ก็มาทาง ก็ไม่ได้อะไร
ก็ซื้อ F กูบอกให้ซื้อ เอฟ ห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่ขนาดไม่ถูกกับเกียร์ตกแล้วนะ เหมือนไนกี้อ่ะ ไนกี้มีจุดกำเนิดครีเอเตอร์มาจากเว็บเลยเว้ย มันเอามันเอามาจากไอเนี่ยเอามาจากไอ้กอง ยางมาเนี่ย เรียก คือมึงรู้ว่าในว่าไนกี้มันมันเทเตอร์มียางกับผมใช่ปะ ไนกี้มันจะทำเขาเรียกว่านักกีฬาทำให้รองเท้าเหี่ยวเกิดจากบอล
อ่า
ก็คือรองเท้าไนกี้ทำมา
อ่า
ซึมซับมันก็จะให้ตัวแบบตัวแบบนี้เลย รองเท้ามันจะมีความเหี่ยว
เดี๋ยวก่อน
ที่
นั่น ที เอฟ ที ป่ะ
ที่ก็จะ
มัน reset มาแล้ว แบงค์แหละ ติดเกมนี่หว่า เล่นกับสาว
เปิดด้วย
พวกไม่ผ่านเนี่ยทำได้
กูพูดคำนี้กับไอ้ตัวว่าว่าว่ากับจริง ว่าทำอะไร กูไม่ได้ลองทำอะไรจริง
คนจะลองทำ